สวัสดีนักเรียนทุกคน เจอกันอีกแล้วนะคะ ในวิชาหน้าที่พลเมือง ให้นักเรียนเปิดหนังสือ หน้าที่พลเมืองหน้าที่ 44 ได้เลยนะคะ พร้อมหรือยังคะพร้อมแล้ว ให้นักเรียนดูรูป นะคะ แล้วตอบคำถาม รูปมีอยู่ว่า ผมชื่อโย่ง เป็นนักกีฬาบาสเกตบอล ชอบเรียนวิชาคณิตศาสตร์ ก่อนนอนผมจะสวดมนต์ไหว้พระ ทุกครั้งครับ อีกรูปหนึ่ง ฉันชื่อนุ่น ว่ายน้ำเก่ง ชอบเรียนวิชาภาษาไทย ฉันทำบุญตักบาตรทุกเช้าค่ะ อันนี้คือรูปภาพนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนตอบคำถามนะคะ ข้อที่ 1 จากภาพทั้งสองคนนี้มีความแตกต่างกันในเรื่องใดบ้าง นะคะ ตอบได้มากกว่า1คำตอบ มีอะไรบ้างคะที่แตกต่างกัน 1 รูปร่างนะคะ นักเรียนจะเห็นได้ว่านะคะ รูปร่างแตกต่างกัน มีอะไรอีกคะ เพศนะคะ เพราะว่าโยกนี่เป็นเพศชาย นุ่นเป็นเพศหญิง นะคะ สีผิวแตกต่างกันไหมแตกต่างนะคะ เพราะว่าโยกนี้สีผิวค่อนข้างจะคล้ำนิดนึงนะคะ แต่นุ่นเนี่ยออกจะขาวสีผิว อะไรอีกคะ นะคะ โยกนี้นะคะ มีอะไรคะ ความสามารถนะคะ เพราะว่าโยกนี้เป็นนักกีฬาบาสเกตบอล ส่วนนุ่นนี้ นะคะ ว่ายน้ำเก่งความสามารถนะคะ อะไรอีก นะคะ โย่งชอบเรียนวิชาคณิตศาสตร์ ส่วนนุ่นนี่ชอบเรียนวิชาภาษาไทยความชื่นชอบแตกต่างกัน นะคะ ส่วนศาสนาและความเชื่อนะคะ โย่งก็สวดมนต์ไหว้พระ นุ่นก็สวดมนต์ไหว้พระ อันนี้เหมือนกันนะคะ ข้อนี้หมดแล้วนะคะ ต่อไปข้อที่2นักเรียนคิดว่าทั้งสองคนนี้สามารถอยู่ร่วมกันได้หรือไม่ เพราะเหตุใด นักเรียนว่าได้ไหมคะ นะคะ ได้ เพราะความแตกต่างกันไม่เป็นอุปสรรคต่อการอยู่ร่วมกันกับผู้อื่นนะคะ ถึงแม้ว่าจะรูปร่างหรือว่าเพศสีผิวความสามารถความชื่นชอบแตกต่างกัน แต่เราก็สามารถที่จะอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุขนะคะ ข้อที่3ถ้านักเรียนมีเพื่อนที่มีความแตกต่างจากตนเอง ควรปฏิบัติอย่างไร ให้สามารถอยู่ร่วมกับเพื่อนคนนั้นได้นะคะให้ตอบได้มากกว่า1คำตอบตัวอย่างคำตอบนะคะ ถ้าเรามีเพื่อนที่แตกต่างกันเราจะทำยังไงดีคะที่จะอยู่ร่วมกันได้ อันแรกก็คือแบ่งขนมให้เพื่อนนะคะเราอยู่ร่วมกันเราก็ต้องรู้จักแบ่งปันกันเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้กันและกัน ต่อมา คุยเล่นกับเพื่อนนะคะเราสามารถที่จะคุยเล่นกับเพื่อนได้นะคะ ไม่ล้อเลียนเพื่อนนะคะอย่าไปล้อเลียนเพื่อนนะคะเราอยู่ด้วยกันเราอย่าล้อเลียนกันนะคะ อื่นๆมีไหม มีนะคะเช่น อะไรบ้าง อาจจะเล่นกีฬากับเพื่อนนะคะเราสามารถที่จะเล่นกีฬากับเพื่อนได้นะคะ ซึ่งความแตกต่างนี้ไม่ได้เป็นอุปสรรคอย่างไรเลย 4ถ้ามีเพื่อนมาล้อเลียนนักเรียนควรปฏิบัติอย่างไรเพื่อไม่ให้เกิดความขัดแย้งเราควรทำอย่างไรดีคะถ้ามีคนมาล้อเลียนเรา เราก็ควรที่จะ ให้อภัยเขานะคะถ้าเรารู้จักให้อภัยแล้วเนี่ยก็จะไม่เกิดความขัดแย้งไม่เกิดปัญหานะคะอันนี้เป็นต้นนะคะชั่วโมงนี้นะคะคุณครูก็ จบเพียงเท่านี้นะคะให้นักเรียนส่งหน้าที่ 44 นะคะมาให้คุณครูตรวจนะคะ สวัสดีค่ะ